อ่ะอัดอย่างวะเนี่ยโอเคก็สวัสดีพี่น้องก็ด้วยนะฮะวันนี้มาพบผมกับเพาอีกแล้วนะฮะเราอยู่ใน Game ที่มีชื่อว่า Game Minecraft ในซีรีส์ One Piece กันอีกแล้วนะครับแหมก็ Minecraft ในซีรีส์ One Piece ใน map อ่า Twilight Forest นะฮะถือว่าอยู่ในซีรีส์ One Piece แต่มันผจญภัยใน Twilight Forest นะครับซึ่งเราก็จะเรียกว่าไงดีกลับมาเริ่มเริ่มใหม่นะฮะนี่นี่กวางมีกวางด้วยกวางนี่กินได้ไหมเนี่ย นะ วายเดียนะมีเดียชื่อเดียด้วยนะฮะกวางเดียเออถูกแล้วไง แม่โอเคนะครับก็เอาไงเดียมันเริ่มต้นใหม่นี่มันต้นอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดาต้นไม้ปกติหรือเปล่าครับ อะไรวะ มันคือต้นไม้อะไรอ๋อก็ก็เป็นไม้ธรรมดานี่แม่ใช่ไหมเออก็ไปเป็นไม้ได้ คราฟได้ปกตินะครับนะไอตัวคราฟมาแล้ว เราก็เรียกว่าอยู่ในเอ่อเรียกว่าในที่ที่ธรรมดานะครับไม่มีอะไรนะฮะ ก็พอมันเริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาในแมปนี้นี่เราก็มาอยู่ข้างๆกับปราสาทเลยแล้วนั่นก็โจรสลัดแล้วเราก็ไม่มีอาวุธนะครับและคราวนี้เราจะสู้กับมันยังไงเหรอวะโอ้ย เอาถึงวะเฮ้ยแต่เรื่องมันเหลือน้อยมา ไม่สู้กับใครมาวะเนี่ยดีจ้าดีจ้าเอาอาวุธมาให้โดหน่อยดิขออันนึงขออันนึง ไม่มีดาบให้หน่อยเหรอขอดาบหน่อย drop ไหมไม่ drop ว่ะมันน่าเสียดายจังโอเคช่างมันครับ นะฮะแม้ว่าเราจะอยู่ map ไหน map อะไรแม่งโจรสลัดก็มาหาเราได้ทุกที่จริงๆนะครับ ในใน map Twilight Forest นี่ก็จะเรียกว่าไงดีจะมีสิ่งที่มหัศจรรย์เรื่อยๆนะฮะ นะครับเรื่อยๆนี่ขาดเลยนั่นมันนั่นมันเลื่อยนะฮะคนละเลื่อย มีหิ่งห้อยด้วยนะครับเนาะเป็น map ที่สวยงามผมน่าจะลง shader นะเนี่ยแต่ไม่ได้ลง นะตอนนี้พวกโจรสลัดกับพวกทหารเรือก็กำลังสู้กันอยู่แล้วมันก็กำลังตรงมาทางนี้นะครับซึ่งเราก็ต้องรีบนะฮะรีบ รีบที่จะเอ่อทำอาวุธมาสู้กับมันนะครับซึ่งมันก็มาแล้วแม่งเอ้ยทำไม่ทันตีเทียนหนึ่งเอง มามาสิมาเจ้าคิดผิดแล้วจะพูดทหารเรือ คิดจะมาสู้กับกับเขาเหรอเร็วไป ล้านปี อือกะเพราก็ใช้ skin เดิมไม่เปลี่ยนแปลงนี่ นี่นะนี่นะเมื่อไหร่จะตายตายแล้วตัวหนึ่งโอเค อ่ะแอนี่นี่ อืออือตายเก็บพาร์ทฟอร์มไว้เอาไว้ทำกระดูกผี นะฮะโอเค มาต่อกันเลยนะครับ อ่า มาครับ เอ่อนี่ก่อนก่อนอื่นต้องใช้ขวานนะครับอย่างต่อไปก็คือ อ่าที่ขุดจำเป็นมากดาบเดี๋ยวค่อยแล้วกันค่อยว่ากันอีกทีนะโอเค อันนี้เป็นไม้ถ่านใช่ไหมเขาว่ากันว่าถ้าใช้ไม้นี้เผาถ่านนี่จะทำให้ถ่านดีขึ้นใช่ไหมครับ จะทำให้ถ่านถ่านอยู่นานขึ้น อันนี้ก็ไม่รู้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เยี่ยมไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเริ่มอยู่ดี โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ แถวนี้มีอะไรที่แปลก เดี๋ยวขอนอนกันดีกว่านะครับ ในในที่แห่งนี้นี่จะไม่มีคำว่าเช้านะ บอกเลยนะครับ คือเราจะเป็นตอนกลางคืนตลอดเวลาใช่ไหม แล้วแบบนี้นี่จะไม่มีทะเลด้วยนะครับ มีแต่อะไรก็ไม่รู้มากมายนะฮะ เนี่ยมีแกะอะไรก็ไม่รู้อะนะครับ แล้วก็มีหนองน้ำในน้ำก็ไม่มีอะไรใช่ไหม กู นึกถึงจูราสสิคคาร์เลยแม่งลงน้ำแล้วแบบมีปลาตัวใหญ่มาไล่งับอะไรเงี้ย ก็จะโหดเกิน เฮ้ยกวาง เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ เอ่อ หมูป่า ดีจ้า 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 Twilight Hunter เย็ดเค เอาเลยครับแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกวางมันจะได้เนื้อกวางวะ กวาง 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 ทำไมกวางร้องเหมือนวัวเลยวะ โอเค ได้เนื้อกวางมาด้วยนะครับ อ่า นะฮะ โอเค ทำไมได้สองเนื้อวะ ช่างมันเถอะ โอเค เฮ้ย ลืมบอก ลืมบอกถึงเรื่องกล่องนะครับ กล่องพวกนี้นะครับ ผมเสกมายอมรับตรงๆเลยนะครับ ก็มีกล่องหนึ่งกล่องสองกล่องสาม แล้วก็กุญแจให้หกคีย์นะฮะ ก็คือ อ่า ตาม part หนึ่งผมกะจะเสกมาแค่กล่องเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค ไหนๆก็ได้กล่องมาแล้วเปิดเลยดีกว่า หนึ่ง สอง เฮ้ย หู เปิดทีได้สองผลยัดแค่ นี่แหละเขาเรียกว่าปรมาจารย์นะครับ เนี่ยไม่เก่งจริงที่ทำไม่ได้นะฮะ โอเค นี่ผลอะไรเนี่ย โบมูโบมูกับสุเกะสุเกะโนไมสายพารามีเซียสองอันเลย เอาใช้อันนี้ก่อนเลยกันนะครับ มันผลของตัวอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผลไม้ปีศาจของตัวอะไรไม่รู้อะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ เอานี่สองผลนี้เลยนะฮะ บอกด้วยนะครับ โอเค เยี่ยมไปเลย ใช้เลย เยี่ยมอย่างนี้แล้วก็มีเป็นอาวุธป้องกันตัวเองแล้ว เฮ้ย แต่ก่อนอื่นต้อง เรียกว่าหาหา ต้องต้องลงไปขุดก่อนนะครับ ใช่ เพราะว่าเราต้องเผานะฮะ โอเค เฮ้ย นี่มันเหมืองเลยนี่ว่า เป็นเหมืองเหมืองนึงด้วยนะแล้วมันมีเถาวัลย์อะไรลากเข้ามา เฮ้ย โอ้โห เป็นเหมืองเลยจริงด้วยว่ะ เย็ดแค่ อุ้ย เสียงอะไร เย็ดแค่ไหมครับน่ากลัวจัด โอเคครับ ต้องหาที่เผาก่อน หาอะไรกินก่อนนะ ตอนนี้ไม่กินนี่มันไม่ได้ อยู่ไม่ได้จริงๆ ไม่กินนี่ไม่รอดนะครับ กับชีวิต Minecraft มาเริ่มใหม่ทั้งทีนะฮะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเริ่มใหม่ไวขนาดนี้ ตอนแรกผมตั้งใจจะเล่น Minecraft กับพวกพี่ๆด้วยนะ พี่บงพี่โบ๊ทอะไรพวกนี้ แต่ก็ไม่ไหวเวลาไม่ค่อยตรงกันก็เลยไม่ได้เล่นด้วยกันนะครับ อีกอย่างถ้าไม่มีตังค์จ่ายค่าโคโลด้วยนะฮะ ถ้าไม่เปิดโคโลก็เล่นด้วยกันไม่ได้อะ มันแหลกกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้ อุ้ยลืมไปนี่แม่งน้ำ เอ้าเวรแล้วไง อย่างนี้เราก็กลับโลกเดิมไม่ได้แล้ววะดิ <laughs> โอเค วิธีกลับโลกเดิมเนี่ยต้องเอ่อเอาเพชรมาโยนที่บอนี้เนี่ยเราจะสามารถกลับโลกเดิมได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ช่างมันเถอะ มันจะหลาย part เกินถ้าเราจะกลับโลกเดิมแล้วก็แบบไปหาผลปีศาจแล้วค่อยกลับมาตะลุยใหม่ สู้เสก part ละกล่องนะครับ แล้วกุญแจก็หาเองนะ โอเค ตามนั้น เยสต้นไม้ปลูกด้วย โอเค มา ตอนนี้ไม่มีบ้านนะครับ อยู่แบบไม่มีที่เป็นหลักเป็นแหล่ง นะฮะ ยังไม่ได้ลอง skill เลยว่ะ โอเค เผาไม้ก่อนครับเอ้ยนี่ไม้ถ่าน โอเค เยี่ยม เอ้ย อันนี้อันเดียวพอ น่าจะใช้ได้พอนะครับ กับ เอ่อ เอาสักสามก้อนแล้วกัน เนี่ยโอเค พอ เฮ้ย ไม่เอาช่างช่างแม่งเลยครับไป สวัสดีจ้าทหารเรือนะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรเนี่ย อุ้ยมีดาบ drop แล้วเว้ย โอ้โหเดี๋ยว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  skill โอ้ skill เดี๋ยว โอ้โห เลือดเลือดหมดหลอด หมด หมดแล้ว หมดหัวใจ ฉันขอหมดหัวใจ ยัดแค่ โอ้โห ยัดแม่ง อ๋อ นี่ นี่มันกินได้เลยเปล่าวะ อ๋อ เราต้อง ต้องอยู่ในนี้นี่ว่ากำเผาพิษยัดแค่ โอ้โห skill แม่งอันตรายอ่ะ แม่ง ใช้กับตัว ใช้กับ monster ใกล้ๆไม่ได้ ต้องใช้ไกลๆ เมื่อกี้มันเกือบตาย ไอเวนเอ้ย เนื้อกวางจ้า กินแล้วเลือดเต็มเลยครับ โอ้ โอ้ย ไม่เอา อย่ามา อย่ามาตอนนี้ เมื่อกี้ใช้ skill อะไรป่าวะ ลืม แม่ง skill ไหนที่มันอันตรายวะเนี่ย ใช้แล้วเกือบตายเลยครับ ต่อไปนี้ประมาทไม่ได้ละ เฮ้ย รู้สึกเหมือนมีใครเดิน โอ๊ยตกตกเฮ้ย โอ้ ตกใจ โอ้ย โอเค เอาใหม่ โอ้อะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนมีคนเดินมานี่เดียวตายเลย ผลแรกเราเสียไปเรียบร้อยเลยครับ ใช้ skill แค่ skill เดียวเองอะแม่งเอ้ย คือ skill แบบยัดแค่ ถ้ามันจะระยะขนาดนี้นะ ก็จะเกินไปปะวะ <laughs> โอเค เรามาใช้อีกผลเลยแล้วกันครับ แล้วทำไมแม่งรวมกันไม่ได้ เดี๋ยว โอ้เว้ย กล่องเกินกระจายหมดเลย โอ้มาอีกแล้วเหรอ เอาไง เอานี่เป็น skill อะไร อุ้ย ไอ้ไอ้ผลนี้อีกแล้ว ไอ้ผลนี้ที่มันหายตัวแล้วก็ โอ้โห โอ้โห แย่ว่ะ โอ้โห กระตุกด้วยนั่น อ๋อนั่นนั่นนั่นจะตายแล้วน่ะ โอ้ย คือแบบหายตัวแล้วก็ระเบิดตัวเอง โอ้โห ยอมตายดีกว่ามั้งเนี่ย เอาตรงๆ ยอมตายดีกว่าครับ อยู่ไม่ได้แล้วอะ ร่างกายเราหายตัวแต่ monster แม่งก็เห็นเราอยู่ดีจะหายตัวไปเพื่ออะไรนะครับ เนี่ยแม่งเห็นเราอยู่ดีเนี่ย แต่เราแม่งมองไม่เห็นตัวเอง เนี่ยมันแม่งก็ตีกูโดนอยู่ดีอะไอ้สัตว์มาฆ่ากูเลยมาเออ เอออีแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย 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 เอาไงกันนักหนาวะ ฮะ เอาไงกันนักหนา ได้มาสองผลมึงฆ่ากูหมด เฮ้ย ทำไมกูโดนตีจากข้างหลังวะ เออเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นใช่ไหมช่างมาเถอะหน่อยโดนตีสงสัยเราโง่เอง ตายไปแล้วสามรอบใน part แรกครับ ไม่ได้ตายเพราะอะไรเลยเฮ้ยนั่นมันอะไรวะ หมายักษ์เหรอ อะไรอยู่วะเนี่ย แม่งเอ้ยโอ้เฮ้ย เมื่อกี้อยู่ในฟองอะไรแถวนี้ มีตัวอะไรหายตัวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ หายตัวได้ไงอะ ตัวอะไรอะ เห็นเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมฟองเล็กๆอุ้ยจบโอ้โหนี่ไงตีโดนแล้วเนี่ยตัวอะไรวะ ต้องใช้ดาบเดี๋ยวมีดาบอะไรนี่วะอืม เราตายแล้วเว้ย ตัวอะไรวะเนี่ยมันหายตัวได้ไงอะ โอ้ยเย็ดแค่ใครมันบินบล็อกมาหาเราวะเนี่ย หืมเดิมทีก็จะตายแล้วเปิดกล่องสองเลยขอให้ดวงดีๆหน่อยฮึบ ผลสายพาราเมเซียแล้วอุ้ยสายไอตัวแพนด้านี่แม่ ไม่มีใครเดินมาหาเราเลยนะ แม่งอันตรายว่ะ โอเคครับตอนนี้นี่ ไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นมันก็ไม่มีใครนอกจากเรานี่หว่าเฮ้ย โอเคสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือหาอาหารเพิ่มก่อนนะครับก็ มีอาวุธแล้วแล้วก็มีผลปีศาจแล้วในตัวทำกล่องเก็บของมาดีกว่ามั้งตอนนี้ดูเหมือนว่าจะอันตราย ไม้พอไหมเอ่ย โอเคพอแล้วล่ะ พอแล้วล่ะปึ๊บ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  กล่องเก็บของมันทำยังไงวะอ๋อนี่ไงถูกแล้ว เยี่ยมนะครับใครป่วยไม่รู้บ้านก็ไม่มีแต่สร้างอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้เนี่ยเก็บไป จำเป็นเก็บไว้ก่อนนะครับนี่เอามา ดินเอามาไม้เก็บไปนะครับ อ่ะโอเค เฮ้ยทำที่ที่ขุดหินก่อนดีกว่าครับตอนนี้ เฮ้ยเราก็มีโอเคขุดไม้ทำที่ขุดหินเยี่ยม เฮ้ย ให้ตายเถอะ Robin นะฮะ part แรกแม่งตายชิบหายไปวอดเลยนะครับตาย สามสี่ ตัว เจอกับแม่งตัวอะไรบินวอลก็ไม่รู้นะครับ แล้วแม่งก็มาตีเราข้างหลังตอนแรกก็นึกว่าคิดไปเอง นะฮะที่จริงเราไม่ได้คิดไปเองนะครับเออสรุปแล้วคือผมไม่ได้เล่นกากนะฮะแต่แม่งเกมโหดอ่าหาข้ออ้างได้อีกแล้วกู เฮ้อโอเค ขอลงเหมืองสักหน่อยแล้วกันนะทำที่ขุดเหล็กก่อน อืมโอเค แล้วก็ mod นี้นี่เหมือนจะมีระบบ craft อะไรมาเยอะแยะเลยนะครับเป็นอะไรบ้างวะที่มันมาใหม่เนี่ยดูดิ ชุดก็ยังเหมือนเดิมมีชุดอะไรมาใหม่ไหมเฮ้ยมีนี่ว่า ชุดอะไรก็ไม่รู้ชุดใบไม้เหรอเอาใบไม้มาทำชุดเนี่ยนะแล้วใบไม้หาจากไหน ใบไม้หาจากไหนวะ ช่างแม่งเลยครับ โอเค และอะไรเนี่ย Fire Hammer นะครับ อู้ และแร่อะไรวะนะ แร่ไฟเหรอ โอเค แร่ไฟแล้วนี่อะไรครับ iron แล้วมันหา iron ignite ได้จากไหนวะ iron ingot นะครับ อะไรก็อะไรอยู่รูเจ๊งมานะฮะ เดี๋ยวค่อยลองคับคาบกันไปดู โอเค ตอนนี้ ขอหาอาหารหน่อยเด้อ มันผสมพันธุ์กวางได้ป่าวะ กวางกินอะไรอ่ะ อยากรู้จัง น้องๆคนไหนเคยเล่น mod นี้บอกด้วยนะ อุ้ย เอ้ย ลืมไปกูลงน้ำแล้วกูขึ้นไม่ได้ กูเป็นผลปีศาจ โอ้ย อะไรกันนักกันหนากับกูเนี่ย อีกเวียนเอ้ย แล้วข้างหน้าเหมือนจะมีอะไรสักอย่างนะ อุ้ย ข้างหน้ามีเหมือนมีตัวอะไรเลยอะ โอเค เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอเค ต้องขุดบล็อกไปเรื่อยๆนะ จนกว่าน้ำมันจะหมดนะฮะ ลืมเอาถังน้ำมาด้วยเลยเนี่ย อุ้ย โอ้ย เป็นแบบนี้แล้ว อีเวนเอ้ย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย โอเค เมื่อไหร่น้ำมึงจะหมดเนี่ย หมดเถอะ เออ ยืนได้ที โอ้ย ลืมไปมีผลปีศาจแล้ว ไอ้นี่ไม่ได้ เฮ้ย ทำไมหิมะมันหนาขนาดนี้วะ หนาจนมองอะไร อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย มึงเจอ มึงเจอ มึงเจอเลย <laughs> เดี๋ยว ตัวแค่นี้กูใช้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย skill มึงจะแรงไปไหนวะ กูจะปิดหมอกได้ไหมครับ หมอกแม่งเยอะมาก และทำให้เราติดสถานะ slowly นะฮะ คือเดินช้าแล้ว โอ้โห แล้วทำไมโจรสลัดมาเกิดแถวบ้านเราเพียบเลยอะ เฮ้ย กูออกจากแถวนี้ก่อน อุ้ย หิมะจะมาบ้านกูไหมเนี่ย โอ้ย เดินช้าเลยครับ ถ้าอยู่ในที่หิมะแบบนี้ อยากปิดหิมะมาก แต่ปิดไม่ได้นะฮะ ทำไงได้ล่ะ โอเค ออกจากหิมะหน่อยเถอะ ออกหน่อยเถอะ แม่งเอ้ย จะไปหาอาหาร แล้วกูจะข้ามแม่น้ำยังไงดีวะ เฮ้ย กระโดด นี่ไง กระโดดผ่านนี่ไป เฮ้ย กระโดดถึง อู้ ลื่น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  เฮ้ย โอเค อ่า ดีจ้า หุย มัน นี่มันแกะในตำนานนี่แม่ อุ้ย ดีครับ ไหนขอขอทดลอง skill หน่อย อ้าว skill นี้มึงใช้ยังไงวะ ใช้ไม่เป็น อ๋อ ใช้นี้แล้วกัน นี่ มึงลอย ตาย ไม่ตาย ไม่ตายเหรอ มึงไม่ตายเหรอ ไม่ตายก็ตายแล้ว โอเค ฆ่ากวางนะครับ ได้เนื้อกวางมา ทำไมได้อันเดียวจัง ได้อันเดียวเองอ่ะ อุ้ย แถวนี้มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยครับ โอเค แกะจ๋า ถ้าฆ่าแกะได้อะไร ก็ได้ขนแกะมานะครับ โบวูขนแกะสีน้ำตาล อุ้ย มีกวางเยอะเลยอ่ะ ทำไมกวางมันร้องเหมือนวัวเลย หรือว่ามันมาแทนวัวใช่ไหม โอเค นะครับ เฮ้ย part นี้เจออะไรที่วุ่นวายมาเยอะไหน ไหนไอ้พวกนี้เยอะได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าแจ๋วแฮะอุ้ยมันตัวยิงปืนนี่หว่าโถ่เอ้ยตกใจทำไมไม่เดินเข้ามาหาเรายิงไม่โดนหรอกครับเขาเรียกว่า movement มึงโดนกูแน่มึงปั๊บลอยไม่ตายว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยากใช้ skill นี้นะ แต่เดี๋ยวเราตายไม่เอามึงมึงโอ้โหเยอะไปเดี๋ยวต้องล่อนมาครับ มันจะตามเราปะวะ มานี่มานี่มานี่ โอ้ไม่ตามกูฆ่ามันก็ได้ มันจะกลัวตายเหมือนกันเนี่ย skill นี้มันระยะใกล้หรือระยะไกลอะครับอ่ะ โอ้โหระยะไกลโอเคอุ้ยแล้วบ้านกูจะเด็ดเดี๋ยวโอ้ยังอยู่ดีอุ้ยแล้วยังมีเหลือรอดอีกมึง มึงมึง เออ ตายไม่ตาย ถึกไปไหนถึกไปไหน หือ จะอะไรกันนะกันนะโอ้โห skill มึงก็อลังจังเลยเย็ดแค่ โอเคนอนก่อน นะครับจะได้ save ที่อยู่บ้านเราได้นะฮะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้เรียกว่าบ้านหรอกเพราะว่ามันก็ไม่ใช่บ้านอะไรนะครับโอเค มา เก็บของ เอาเลยครับสำหรับ part นี้ผมว่าพอมีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกัน part หน้านะฮะ See you again เย้เฮแล้วเจอกันบ๊ายบายครับแล้วก็ติดตามกันด้วยว่า KraProw จะเอาชีวิตรอดใน mod นี้ได้อีกนานแค่ไหนพอแม่ง เยอะเหลือเกินนะครับแม่ง monster เยอะมากนะฮะทหารลงทหารเรือโจรสลงโจรสลัดเยอะมากนะฮะ ก็ part หน้าคงจะเสกเพิ่มอีกหนึ่งกล่องนะครับสำหรับวันนี้ก็ see you again เย้เฮแล้วเจอกันแล้วก็ใครรู้ อะไรดีๆนะครับเกี่ยวกับ mod นี้นะฮะหรือว่าอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะ นะครับอยากให้ทำอะไรต่อไปอะไรก็ว่าไป see you again เอ้ย see you again หลายรอบอ่ะบ๊ายบายจุ๊บๆไปละเย้เฮลครับ